สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับ รับมือหน่อย วันนี้มาเจอกันนะครับกับ E-news by daradaily นะฮะกับต้นซ่านะฮะความหล่อไม่รับประกัน แต่ความมันรับรอง <laughs> วันนี้ครับแหมมาแทนกุ๊กไก่แล้วก็เพชรจ้านะฮะกุ๊กไก่ติดเดินแบบครับติดงานนอกครับส่วนเพชรจ้าเนี่ยครับงานไหนที่เพชรจ้าได้เงินเยอะกว่าเพชรจ้าก็ไปเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าผู้ใหญ่ดูอยู่ครับต้นเสนอตัวมาเป็นพิธีกรประจำที่นี่เลยนะครับ <laughs> มาวันนี้นะครับ E-news by daradaily เนี่ยนะครับใครที่อยากจะรู้ข่าวแซ่บๆในวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะส่งข้อความเข้ามาร่วม featuring กันได้ครับ 4221839 นะครับนะฮะก็ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับทุกข้อความที่คุณส่งมาขึ้นอยู่ข้างล่างเลยนะครับรับรองว่าสนุกสนุกแซ่บแน่นอนครับตลอดรายการนะครับวันนี้ต้นเนี่ยนะครับแหมมีข่าวครับพูดถึงดาราเดลี่ ด้านหลังเรานี่เห็นไหมฮะหนังสือพิมพ์ยอดขายเรียกว่าสุดยอดมากๆนี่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 ดาราเดลี่ดาราเดลี่ของเรานี่ครับโอ้ยมีข่าวเยอะครับผมชอบข่าวนี้มากครับอ้ำแพนกระหึ่มเอเชียคือตอนนี้นะฮะละครที่คุณอ้ำเนี่ยนะฮะไปแสดงนะครับที่ประเทศจีนนี่นะฮะคนจีนนี่เขาได้ดูกันหมดแล้วนะแล้วโอ้โหคนจีนนี่เขาชอบมากโอ้ยอาอ้ำเนี่ยอาอ้ำเนี่ยมันถูกยอดจริงๆเลยนะอ้วนนี่ชอบอาอ้ำมากเลยอ้วนเนี่ยเป็นคนที่กิ๊กอ้ำพัชราภา อ่ะก็ยินดีกับคุณอ้ำพัชราภาด้วยกันละกันนะครับมาถึงข่าวของเรากันบ้างดีกว่านะครับ E-news by daradaily ครับวันนี้ผมเริ่มที่ข่าวของคุณฟลุกซีควินอันนี้เป็นน้องที่ผมรู้จักเลยครับทำไมพี่สนิทนะครับเอะอะมันขายแว่นตลอดเลยพี่ต้นครับคอนแทคเลนส์ซื้อไหมครับพี่ <laughs> นี่ครับฟลุกซีควินนี่นะฮะก็เป็นเพื่อนร่วมวงนะฮะกับคุณพิชนี่เองนะครับถ้าพิชแล้วก็โฟเนี่ยอกหักอยู่ sad กันอยู่ครับแต่ตรงกันข้ามนะฮะหนุ่มฟลุกซีควินของเราไม่ธรรมดาจริงๆครับไม่ธรรมดา in love ไม่ธรรมดา ล่าสุดนี้นะครับเขามีข่าวนะครับว่าไปรักกับสาวนอกวงการนะฮะชื่อว่าน้องเปิ้ลเป็นสาวชาวลาวโอ้โหนี่เลยครับคบกันมานานกว่า4 ปีแล้วนะฮะแล้วก็มีข่าวว่าจะเป็นป๋าดัน ทั้งผักทั้งดัน <laughs> ให้เปิ้ลเนี่ยเข้าสู่วงการนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่สำคัญนะครับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับไม่ว่าจะเป็นของน้องเปิ้ลและของคุณฟลุกเองเนี่ยเรียกว่า happy สุดๆเลยนะครับข่าวนี้จะจริงหรือเมื่อเชื่อเอ้ยจะเชื่อได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดู VTR ของน้องฟลุกกันดีกว่านะครับ
แต่ว่าหวานใจกำลังจะเข้าวงการด้วยเหมือนกัน
แต่เราจะเข้าวงการคือเขาเป็นคนลาวฮะ
แต่อยู่ที่นี่
เป็นคนลาวแล้วก็มา เรียนเมืองไทยเมื่อประมาณ4 ปีก่อน ก็เลยเจอกันนะครับ ก็น้องเขาจริงๆ เขาก็ทำงานที่ลาวแหละบ้างตอนเด็กๆเขาเคยแบบออกอัลบั้มอะไรมาเนี้ยเด็กๆเลยนะ แล้วเขาก็เลิกทำมีหนังมีละคร
เรียกว่าเป็นป่าดันให้กับแฟนตัวเองอย่างนี้
ไม่เลยไม่เลยก็ตรงๆคือบางทีตอนนี้น้องก็ไปทำพิธีกรในรายการยักษ์ทีวีเหมือนกันของ RS ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรานะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้าง
ดีมากบรรยากาศดีมากคือคุณพ่อคุณแม่เขาแบบ คือคุณพ่อคุณแม่เขาน่ารัก
แสดงว่าทั้งบ้านทั้งคู่ก็ happy นะครับกับการ
ก็ดีน้องก็ คือคุณความสัมพันธ์กับคุณแม่เราหรือคุณพ่อเราก็ดี
คนนี้คือคนที่ใช่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ดูกันไปก็คือน้องเขาก็ น้องก็จริงใจกับเรา เราก็จริงใจกับน้องเขาก็คุยกันอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
โอ้โหเห็นไหมฮะยืนยันเลยครับว่าคุยอยู่คนเดียวนะครับผมสงสัยนิดนึงนะครับว่าเวลาเขาคุยกันจะคุยยังไงไอ้ฟุกคอยมักไอ้เลย <laughs> จริงๆเรื่องของภาษาเนี่ยนะครับเรียกว่าไม่สำคัญมันอยู่ที่ใจครับภาษารักเนี่ยเข้าใจกันที่สุดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับฟลุกเนี่ยฉลาดมากเข้าทางพ่อแม่และพ่อแม่ happy เนี่ยนะฮะยังไงขอให้คู่นี้นะครับทั้งฟลุกแล้วก็เปิ้ลเนี่ยนะครับรักกันนานๆนะครับยินดีด้วยนะครับอ่ะมาถึงอีกหนึ่งข่าวของเรานะครับแหมก็ล่าสุดนี้นะครับตัดทรงผมมาใหม่เลยนะฮะสำหรับนักร้องซูเปอร์สตาร์พอแยกกับน้องชายของเขานะครับก๊อฟไม้นะฮะล่าสุดนี้นะครับหนุ่มไม้นี่นะฮะก็เรียกว่าออกไปทำอัลบั้มแต่หนุ่มก๊อฟปี้ยักษ์ของเรานี่นะครับมีข่าวเช้าเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับแฟนสาวแล้วก็คุณแม่โอ้โห ล่าสุดนะครับมีข่าวนะครับว่าน้องดิวนะฮะน้องดิวแฟนของคุณก๊อฟพิชยะนี่นะครับไม่ถูกกัน ไม่ถูกกับคุณแม่นะครับและที่สำคัญนะครับน้องดิวเนี่ยนะฮะคือต้นเหตุทำให้คุณแม่ของคุณก๊อฟพิชยะนี่นะครับทำให้ลูกชายนี่นะครับมีพฤติกรรมแปลกๆย้ายออกไปอยู่คอนโดเอ่ยมีพฤติกรรมที่เรียกห่างเหินกับครอบครัวเอ่ยคือประมาณว่า แฟนกับคุณแม่เนี่ยเข้ากันไม่ได้อย่างงุ้นอย่างนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะก็มีข่าวเมาส์เลยว่าดิวเนี่ยส่ง SMS ค่ะขอโทษค่ะคุณแม่ส่งไปขอโทษคุณแม่ของคุณก๊อฟพิชยะครับเพื่อแบบว่าเป็นการขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่ทำไมไม่ไปขอขมาเองก็ไม่รู้เนาะ จะจริงหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับเรามี VTR ของน้องดิวมาฝากกันครับ
ก็ได้มีส่ง SMS ไปขอโทษแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้าง
ไปโทษว่าไงบ้างคะขอโทษว่าไงบ้าง
อ๋อขอโทษก็ตามปกติอะค่ะเหมือนเด็กเด็กธรรมดาคนหนึ่งขอโทษคุณแม่ค่ะไม่มีอะไรมากมาย
จะมีไปแบบขอโทษแบบพบหน้าเห็นหน้าเจอตัวท่าน
ไปเจอตัวไหมคะ
ถ้ามีโอกาสก็น่าจะค่ะ
ไหม
การส่ง message หาคุณแม่นี่เป็นครั้งแรกปะคะที่ส่งไปขอโทษเขา
ก็ถ้าแบบจริงจังก็ครั้งเนี้ยครั้งแรก
ทำไมตัดสินใจล่ะคะคิดยังไงหรือกอฟบอกหรือว่าเราคิดเอง
มันเป็น เรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วมีข้อความอะไรกลับมาจากคุณแม่บ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ก็คือ
เรายัง
ก็ คือไม่คืออยากจะบอกว่าไม่ได้คาดหวังว่าคุณแม่จะต้องตอบกลับมายังไง หรือว่าท่านจะต้องส่ง message กลับมาไหมเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่อะนะคะ แต่ก็คือเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว ส่วนหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาละกัน
เราเคยคิดจะให้แบบผู้ใหญ่เราไปแบบเคลียร์กับคุณแม่กอล์ฟ
จริงๆ มันเป็นเรื่องปัญหาที่เล็กมากๆ มันไม่ต้องถึงขนาดต้องเคลียร์กัน มันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดแล้วก็ความที่ไม่เข้าใจกันมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็คือพอเราได้ขอโทษไปแล้ว แล้วดิวก็เชื่อว่าคุณแม่ก๊อฟน่ารักอยู่แล้ว ด้วยเวลาค่ะจะทำให้อะไรๆดีขึ้น ส่วนตอนนี้ก็คือให้คุณแม่ก๊อฟกับก๊อฟเขาก็มีเวลาให้กันเต็มที่ก่อนดีกว่าค่ะ
นี่นะฮะคือข่าวนะฮะของน้องดิวนั่นเองครับแล้วก็ยอมรับแล้วฮะว่าส่ง SMS ไปขอโทษคุณแม่จริงนะครับเป็นผู้ใหญ่นี่เองนะครับแล้วก็รอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสที่เหมาะเนี่ยดิวจะไปขอโทษคุณแม่ยังไง แล้วคุณแม่ของก๊อฟเนี่ยจะให้อภัยหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวติดตามนี่เลยครับ E-news by daradaily นะครับแต่ขอแซวนิดนึงครับมีไม่ว่าผู้สื่อข่าวแล้วก็หลายๆคนที่ติดตามน้องดิวเนี่ยนะฮะเหมือนมาทำหน้ามาใหม่ มีคนบอกว่าหน้าน้องดิวเนี่ยเหมือนคุณเปิ้ลไอรินโว้ยเสียนี่ฮะก็เรียกว่านี่เป็นแซวๆการขำๆนี่เองนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีข่าวแซ่บๆมารออยู่นะครับสำหรับ E-news by daradaily นะครับแต่ว่าตอนนี้ครับพักเบรกสักครู่เดียวครับ
3 กรกฎาคมนี้นะคะ อยากจะเชิญแฟนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั่วประเทศไทยนะคะ ให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณเลือกคนดีๆ เข้าสภา เลือกคนที่รักประเทศไทย คนที่จริงใจกับประเทศไทย และคนที่จะทำให้ประชาชนของพวกเราอยู่รอดบ้านเมืองของเราอยู่รอดนะคะ ยังไง 3 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ขอขอบคุณวุฒิศักดิ์คลินิก